วันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บพริกสดยังไง ให้ใช้ได้นานๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life ปลูกผักแบบง่ายๆ สไตล์คนเมือง เวลาที่เราซื้อพริกสดมา ถ้าเราเก็บเอาไว้ทั้งถุงเลยในตู้เย็น มันก็จะเก็บได้ไม่นาน มันก็จะทยอยเน่า พอซื้อพริกมา ก็ควรจะนำมาล้างให้สะอาดซะก่อน สัก 2-3 ครั้ง ล้างให้สะอาด พอล้างพริกจนสะอาดดีแล้ว ก็ให้นำมาวางบนผ้า ผึ่งเอาไว้ จนกว่าจะแห้ง หรือเราอาจจะช่วยซับให้แห้งได้เร็วยิ่งขึ้นก็ดี หรือบางทีอาจจะช่วยเช็ดพริกบ้างก็ได้ เพื่อจะให้พริกแห้งเร็วๆ พอรู้สึกว่าพริกแห้งสนิทดีแล้ว ค่อยเด็ดขั้วพริกขึ้น เพราะตรงขั้วพริกนี้เองที่จะทำให้พริกเสียเร็วขึ้น ควรจะเด็ดขั้วพริกหลังจากที่พริกแห้งแล้วจริงๆนะคะ พอเด็ดขั้วพริกเสร็จแล้ว ก็ให้เตรียมแก้วกาแฟมา พร้อมกับฝาปิด ซึ่งฝาปิดนี้ก็ควรที่จะปิดสกอตเทป แล้วก็ให้นำกระดาษทิชชู่ มารองก้นแก้ว เพื่อกันชื้น หรือกันเป็นไอน้ำ แล้วก็ค่อยใส่พริกลงไปในแก้ว จนเต็มแก้ว พอใส่พริกลงไปจนเต็มแก้ว ก็ให้นำกระดาษทิชชู่รองไว้ที่ฝาแก้ว ก่อนที่จะปิด เพื่อที่จะซับไอน้ำ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ฝาตู้เย็น เพียงเท่านี้เราก็จะมีพริกสดเก็บไว้ทานได้นานๆ ไม่เน่าเร็วนะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ